สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน เจอกันเช่นเคยนะครับที่สวนองุ่น ทุ่งเศรษฐีเวียงคุกหนองคาย สำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชม ดอกองุ่นกันนะครับหลังจากที่ คลิปที่แล้วก็ได้ทำการ พ่น จิบนะครับสาร GA หรือว่าสาร จิบเบอริลิก แอซิดนะครับ ซึ่งก็พ่นเป็นครั้งที่สอง เพื่อขยาย ยืดช่อดอก ให้องุ่น ยืดยาวนะครับ ก็ จนมาถึงวันนี้ก็ผ่านมาได้5 วันกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เราก็จะมา ชมการพัฒนาของช่อดอกนะครับว่า เขามีการพัฒนา ไปในทิศทางไหนลักษณะอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆ ไปรับชม ช่อดอกองุ่นนะครับว่าตอนนี้ พัฒนาไปถึงไหนกันแล้ว เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ครับก็มาชม ดอกองุ่นกันนะครับหลังจาก คลิปที่แล้ว ที่ได้ลงไว้ก็ ผ่านมา5 วันแล้วนะครับหลังจากที่พ่นจิ๊บ สาร GA นะครับผ่านไป5 วัน ก็ตอนนี้ ดอกเขาก็ กำลังบานแล้วก็ บาน เสร็จไปแล้วก็มีนะครับอย่างช่อนี้ ก็กำลังบานนะครับ ก็คือลักษณะ ช่อดอกของเขานะครับ ส่วนช่อนี้ ก็ บานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีผล เริ่มเห็นผลเล็กๆแล้วนะครับ ก็ ดูนะครับก็ลักษณะ ถ้าเราพ่น จิ๊บเจแล้วนะครับช่อเขายาว ลูกเขาจะไม่แน่นนะครับเขาก็จะมี สลัดบางลูก ทิ้งไปนะครับ ก็จะมีลูก ห่างๆซึ่งจะทำให้ลูกเขามีจำนวนน้อยลง ซึ่งก็ เป็นผลดีนะครับ เนื่องจากว่าเราก็จะ ง่ายสะดวกในการ ซอยผลนะครับ จากถ้าลูกเยอะแน่นเกินไป ก็ ซอยผล แต่งลูกองุ่นนะครับ ค่อนข้างยาก ครับอันนี้ก็ บานเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังมี ลูกผลอ่อนนะครับ ก็ อีกประมาณ 2-3 วันนะครับ ก็รอดู ลูกองุ่นเขานะครับ ก็ จะมา พ่นจิ๊บหรือว่าสาร GA อีก ครั้งต่อไปนะครับเพื่อขยาย ลูกองุ่นนะครับ ก็ พ่นห่างจากที่พ่นขยายช่อครั้งที่2นะครับ ก็ห่างกันประมาณ 7-10 วัน หรือว่า ลูกองุ่นเขานะครับเท่าประมาณ เมล็ดถั่วเขียวนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ เราก็จะมาพ่น ขยายลูกองุ่นกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เริ่มจะมองเห็นชัดแล้วนะครับสำหรับ ลูกองุ่น ช่อก็กำลัง บานแล้วก็บานเสร็จนะครับก็จะประมาณนี้ อันนี้คือพ่น จิบไปแล้ว2 ครั้งนะครับขยายช่อ ต่อไปก็จะเป็นการพ่นเพื่อขยาย ลูกของเขานะครับ ครับอันนี้ก็ เพิ่งบานเสร็จ ครับดอกเขาก็จะเป็นสีน้ำตาล ซึ่ง ตอนนี้นะครับอายุของ ดอกเขาตั้งแต่ ผลกิ่งมานะครับ ก็อยู่ที่32 วันนะครับ นี้ อายุตั้งแต่หลังผลกิ่งนะครับสำหรับช่อดอกเขา32 วัน ก็จะ เฉลี่ยแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะดอกบานเสร็จ กำลัง เป็นลูกนะครับ เล็กๆเท่าหัวไม้ขีดไฟนะครับ ดูลักษณะยอด ดูลักษณะยอดเขานะครับก็ ไม่ค่อยยืดยาวมากเท่าไหร่นะครับก็กำลังพอดีนะครับ แต่ว่า ช่อองุ่น บางช่อก็มี ม้วนบ้างนะครับ ก็บางทีก็อาจจะ อัตราผสมก็อาจจะเกินนิดหน่อยนะครับแล้วก็ อยู่ในช่วง หน้าฝนนะครับ ซึ่ง อยู่ในช่วงหน้าฝนเขาก็จะได้ เจริญ เติบโตได้ดีนะครับแล้วก็ ยืด ขยาย ได้ดีนะครับเนื่องจากความชื้นเยอะแล้วก็น้ำ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ พอฝนตกก็จะชุ่มนะครับบริเวณ ด้านข้างของโรงเรือนนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็น ช่อองุ่นหลังดอกบาน5 วันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะเกิน1 อาทิตย์นะครับก็คงได้พ่น จิบโมเดลิกนะครับ พ่นขยายลูก ก็เท่ากับจะพ่นเป็นครั้งที่3นะครับสำหรับ จิบ สาร GA นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็ มาดู ต้นพันธุ์นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น พันธุ์ Flame Seedless นะครับ ที่ให้ดูครั้งแรก ก็จะเป็นพันธุ์ Beauty Seedless อันนี้ก็จะเป็น พันธุ์ Flame Seedless นะครับ Flame Seedless ก็จะ เป็นดอกช้ากว่า Beauty Seedless นะครับนี่ก็ กำลังบานนะครับดอกกำลังบาน ก็ จะออกไม่ค่อยเยอะเหมือน Beauty Seedless นะครับอาจจะเป็นเพราะเป็น มีดแลกกันนะครับ สำหรับพันธุ์ Flame Seedless ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สำหรับช่อองุ่น ซึ่งได้พ่น ขยายยืดช่อไปได้2 ครั้งนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ ดอกบานเสร็จไปแล้ว ก็กำลังดอกบานแล้วก็ ดอกบานเสร็จกำลังแทง ลูก ให้เห็นกันนะครับประมาณเท่า หัวไม้ขีดไฟนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอ ช่อดอกองุ่นนะครับมาให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน สำหรับวันนี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาพ่น คลิปขยาย ผลของเขานะครับ ว่า จะขยายผลใช้อัตราคลิป กันที่เท่าไหร่นะครับเพื่อขยายผล ซึ่งอัตราส่วนก็ไม่เหมือนกันกับ ขยายช่อดอกนะครับก็ไว้คอยติดตาม รับชมกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาต ขอตัว ลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ไปก่อนแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย